เทพ
ทำไม
ให้เราร้องเหอะเราเป็นลิเกนะ
อย่างร้องไม่ดูสภาพกูก็จะยืนไม่ได้
ยืนแถวเรียงตามลำดับความหล่อใครหล่ออยู่หัวแถว
โอ้โห โอ้โห ตาย
เฮ้ยเขาบอกว่า เขาบอกว่าหล่ออยู่หัวแถวไม่ใช่แก่อยู่หัวแถวฟังใหม่สิ
เลี้ยงเลย
ไปหน้าเลยมึง คนสูงอยู่สูง
โอ้แสดงว่ากูหล่อที่สุดในคณะ
ใคร
นับจากนี้ต่อไป
ใครใครเดี๋ยวอะไรอะ
ยืนอยู่หัวแถวหล่อที่สุดในคณะ
เออโถคนกลางหรอก
นับจากนี้ต่อไป หากแม้ว่าใช้ไม้ตัวเดียว เอาไม้ตัวนี้มาขอยืมหน่อย นอกนั้นวางเลยถ้าหากแม้ว่ากูชี้ไม้ไปที่ใครคนนั้นถึงออกเสียงได้หากแม้ว่าไม้ตัวนี้ไม่ได้อยู่ที่ใครใครออกเสียงโดนทำโทษ
ผมไม่สบาย
เข้าใจนะ
พระเจ้าค่ะ
ไอ้ขวัญ
พระเจ้าค่ะ
คำที่มึงจะร้องร้องว่าไง
พูดไปสองไพรเบี้ยนิ่งเสียไม่ปลาใสพระเจ้าค่ะ
จำไว้นะคำนี้ของเจ้า
พระเจ้าค่ะ
มึงจะร้องว่าไง
ยักษ์ใหญ่วิ่งไล่ยักษ์เล็กส่วนยักษ์เล็กวิ่งไล่ยักษ์ใหญ่
โอ้ยควายพูดไม่ชัดยังเอาคำยากอีก
จำไว้นะคำของเจ้าอ่ะ
พระเจ้าค่ะ
เจ้าจะร้องคำว่าอะไร
แน่
อ่ะ
คิดมาสิคิด
ร้องอะไร
อย่านัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดอย่านัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี
จำให้ได้นะ เจ้าจะร้องอะไร
เด็ดดอกจำปีเสียบหูอีปุ๊
จำไว้นะ เจ้าล่ะ
น้ำหยดลงหินแลบลิ้นเลียหินถ้าไม่เลียหินก็ต้องเลียไห
อ่าโอเค แล้วผมว่าจังหวะเนี้ยมันช้าเกินไปเดี๋ยวท่านผู้ชมเบื่อขอเปลี่ยนจังหวะพี่ผมขอสามช่ามันๆเลย
อะไร
มึงไม่ต้องเขินหรอก
สภาพไม่น่าเขินเลย
รูปร่างอย่างมึงยังจะเขินอีกเหรอ
เหมือนลูกนกตกมาจากหลังอะ
พร้อมนะ เริ่ม
พูดไปสองไพรเบียง นิ่งเสียงไม่ปลาใส
ดีมาก
ยักษ์ใหญ่วิ่งไล่ยักษ์เล็ก ส่วนยักษ์เล็กวิ่งไล่ยักษ์ใหญ่
แจ๋ว
อย่านัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดอย่านัดหมอชิดและแก้หิดแก้ฝี
เยี่ยเยี่ยม
เด็ดดอกจำปีเสียบหูอีปุ๊
เออ
แอน
มึงอะไร
ของผมอะไรอ่ะ
เอากับของมึงมึงร้องอะไรอ่ะ
น้ำตาลไก่บด
น้ำตาก็ไม่ใช่
ไม่หอย
น้ำหยดลงหินนะแลบลิ้นเลียหินถ้าไม่เลียหินก็ต้องเลียไห
แจ๋ว
พูดไปสองไพรเบีย
เฮ้ย
นิ่งเสียละไม่ปลาใส พูดไปสองไพรเบีย นิ่งเสียละไม่ปลาใส
ยักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่วิ่งไล่ยักษ์เล็กส่วนยักษ์เล็กวิ่งไล่ยักษ์ใหญ่
ยานัด
ยักษ์ใหญ่วิ่งไล่ยักษ์เล็ก ส่วนยักษ์เล็กวิ่งไล่ยักษ์ใหญ่
ยานัด
ยักษ์ใหญ่วิ่งไล่ปุ๊ น้ำหยกโลหินเลียปุ๊ อ่า
อ่ะ
อย่างนั้นผมมีแค่ฝีปุ๊ อย่างนั้น แต่ดอกจำปีเสียบหูอีปุ๊
อย่านะ
แต่ดอกจำปีหูอีปุ๊
เด็ดดอกอีปุ๊เสียบ เด็ดอีปุ๊ เสียบอีจับเสียบคือแต่คือไอ้ไปที่อื่นมึงแก
แต่ดอกจำปีเสียบหูอีปุ๊
ยักษ์ใหญ่วิ่งไล่ยักษ์
มองฉันพูดทำไมฟ้องไพรเบีย นิ่งเสียละไม่ปลาใส พูดไปสองไพรเบีย นิ่งเสียละไม่ปลาใส
ยักษ์ใหญ่วิ่งไล่
อีปุ๊
ยักษ์ใหญ่วิ่งไล่
อีปุ๊
ยักษ์ใหญ่วิ่งไล่
อีปุ๊
ยักษ์ใหญ่วิ่งไล่
แต่ดอกจำปี
ยานัดหมอมีแก้หี
เฮ้ย
โอ้ แค่ผี
เฮ้ย